สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นเรื่องของ Stormcast Eternal ครับ Stormcast Eternal เนี่ยเป็นกองกำลังหลักที่เรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาของ Warhammer Age of Sigmar นะครับ เขาเป็นนักรบอมตะที่เป็นตัวแทนของความหวังและการต่อต้านกองกำลังของ Chaos พวกเขาสวมใส่เกราะ Sigmarite นะครับ เป็นแร่พิเศษที่มีพลังเวทมนต์แฝงอยู่ครับ ไม่เพียงให้การป้องกันที่ยอดเยี่ยม แต่ชุดเกราะของ Stormcast Eternal เนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น และความแข็งแกร่งของ Sigmar เป็นตัวแทนเทพของพวกเขา ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการแก้แค้น เพราะว่าเหล่า Stormcast Eternal เนี่ยถือเป็นแผนสุดท้ายของ Sigmar ในการสู้กับกองกำลังของ Chaos ครับ เกราะและนักรบเหล่านี้ครับถูกสร้างขึ้นมาโดยกรุงหนีครับผม และหกช่างตีเหล็กที่ร่วมกันทำกับเขา การกระทำการสร้าง Stormcast Eternal เนี่ย Sigmar เองมีส่วนร่วมด้วย การสร้างชุดเกราะการปั้นนักรบแต่ละคนนะครับ มันเป็นการก่อสร้างนักรบ ก่อสร้างกองทัพที่เข้มข้นกับการตีเหล็กนานนับศตวรรษครับผม Sigmar ได้สร้างกองกำลังอันทรงพลังนี้ แล้วปล่อยพวกเขาลงมาสู่ Mortal Realm วัตถุประสงค์หลักของ Stormcast Eternal คือ การปลดปล่อยดินแดนเหล่านี้จากการครอบงำและความพินาศของ Chaos รวมถึงทำลายผู้ปกครองแห่งความชั่วร้ายให้สิ้นสุดลง Stormcast Eternal มีความสามารถในการรบที่น่าทึ่ง พวกเขาเป็นนักรบที่สามารถต่อสู้ได้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย แม้จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัวที่สุดใน Mortal Realm ก็ตาม การปรากฏตัวของพวกเขาในสนามรบมักจะเปลี่ยนสมดุลของการต่อสู้ และนำความหวังมาสู่ผู้ที่ต่อสู้เคียงข้างพวกเขา Stormcast Eternal ไม่เพียงแต่เป็นกองกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเด็ดขาดความมุ่งมั่นของ Sigmar ในการปกป้อง Mortal Realm จากกองกำลังแห่งความชั่วร้าย ในการสร้าง Stormcast Eternal Sigmar จะเลือกวีรบุรุษที่เป็นมนุษย์ธรรมดาจากสนามรบมากมายทั่วทั้ง Mortal Realm ผู้ที่ถูกเลือกจะได้รับการทดสอบและเปลี่ยนแปลงอย่างยากลำบากเลย คุณต้องทรมานในการทดสอบในกระบวนการคัดสรรที่ Realm of อาร์ ซี กระบวนการนี้จะทำให้พวกเขากลายเป็นนักรบอมตะที่มีรูปลักษณ์ส่องประกายสีทองผ่านการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของ Stormcast Eternal ทำให้พวกเขาสูงกว่าคนมนุษย์ปกติ และแข็งแรงกว่ามนุษย์ธรรมดามาก พลังแสงสายฟ้าฟาดจะไหลผ่านเส้นเลือดของพวกเขา สะท้อนถึงพลังอันมหาศาลที่พวกเขามี เกราะที่เรียกว่า Sigmarite ถูกทำใหม่มาจากส่วนที่มีเวทมนต์ของโลกที่ล่มสลายไปแล้ว ก็คือ Overworld ตอน End of Time นะที่ตอน Overworld เก่าแตกไป เกราะนี้ไม่เพียงแต่ให้การป้องกันที่ยอดเยี่ยม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นหนึ่งใน Stormcast Eternal และสถานะ ในฐานะนักรบอมตะของ Sigmar ด้วย เมื่อเปลี่ยนเป็น Stormcast Eternal แล้ว นักรบเหล่านี้จะสามารถรับมือกับภัยคุกคาม และศัตรูที่น่ากลัวได้ พวกเขาเป็นกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งที่สุดใน Age of Sigmar เป็นความหวังสำคัญในการต่อสู้กับกองกำลังแห่งความชั่วร้าย และการครอบงำของ Chaos กระบวนการ Reforging ที่ใช้ในการสร้าง Stormcast Eternal เป็นหนึ่งในลักษณะเด่นที่สุดของพวกเขาในจักรวาล Age of Sigmar เมื่อ Stormcast Eternal ถูกสังหาร วิญญาณจะไม่สูญหาย แต่จะถูกเรียกกลับไปยังอาเซีย ซึ่งเป็นเขตแดนของ Sigmar ในที่นั้นพวกเขาจะถูก Reforge หรือเกิดใหม่ และถูกส่งกลับไปสู่การต่อสู้อีกครั้ง พูดง่ายๆคือ เมื่อใดก็ตามที่นักรบคนไหนถูกคัดเลือก จะถูกส่งไปที่ดินแดน อาร์ ซี ก่อน ผ่านกระบวนการคัดสรร การ Reforge การปรับแต่งให้เป็น Stormcast Eternal แล้ว จะถูกส่งมาในสนามรบอีกครั้งในรูปแบบที่แข็งแกร่งกว่าเดิม แต่เมื่อในรูปแบบนี้ยังเสียชีวิตอีกยังตายอีก วิญญาณจะไม่ถูกจับไปโดยพวก Dead นะฮะ วิญญาณพวกนี้จะกลับไปที่ อาร์ ซี แล้วก็จะถูก Reforge ทำให้เกิดใหม่ ส่งกลับมาสู่การต่อสู้อีกครั้ง นั่นแปลว่า Stormcast Eternal เนี่ย เป็นอมตะ ไม่ว่าจะตายยังไงก็ตาม ขอแค่กลับไปยัง อาร์ ซี และ Reforge ได้เกิดใหม่ครับ ผู้ที่เก่งๆของ Stormcast Eternal เนี่ย ฆ่าอย่างนี้ก็ตาม เขากลับมาได้ ดังนั้นจึงเป็นกำลังที่เรียกว่าแข็งแกร่งและกำจัดได้ยากมาก พวกผู้นำในหมู่ Stormcast Eternal อย่าง Lord Arcanum ครับ มีความสามารถพิเศษในการจับวิญญาณของ Stormcast ที่ถูกสังหาร ก่อนที่สายฟ้าจะนำพวกเขากับ อาร์ ซี นั่นทำให้เขาสามารถเรียกนักรบเหล่านี้ครับ จับวิญญาณไว้ แล้วนำกลับมาสู้ได้เลย เหมือนชุบอะแหละ ชุบกระทันหันเลย ชุบทันทีเลยทำให้บางครั้งครับ การต่อสู้ที่แบบต้องการกำลังเสริมอย่างรวดเร็ว รอ Reforge ไม่ได้เนี่ย พวก Stormcast Eternal ชั้นสูง เป็นผู้นำพวกนี้สามารถชุบกลับมาแล้วใช้งานได้เลย นอกจากนี้ครับ Stormcast Eternal ยังสามารถเดินทางไปยัง Mortal Realm ก็คือจาก อาร์ ซี ที่เป็นมิติของ Sigmar มายัง Mortal Realm โลกของเหล่ามนุษย์เนี่ยได้ด้วยการขี่สายฟ้าสีครามสองหาง รวมทั้งพวกเขาสามารถกลับไปยัง อาร์ซีเรียมได้ทั้งผ่านทาง Realm Gate เป็นประตูมิติครับผม หรือโดยการตาย คือถ้าตายกลับไปแต่วิญญาณ แล้ว Reforge กลับมาเกิดกลับมาสู้ใหม่ แต่ถ้าเกิดไม่ตายทำให้สำเร็จก็กลับผ่าน Realm Gate แล้วกลับมาสู้ต่อได้ในอนาคต ด้วยความสามารถในการเดินทางที่รวดเร็วนี้ทำให้พวกเขาเป็นหน่วยงานที่ทรงพลัง และยืดหยุ่นในการรับมือกับภัยคุกคามที่หลากหลายใน Mortal Realm ถัดมาครับ แล้ว Stormcast Eternal เนี่ย สร้างขึ้นมายังไง Reforge ยังไงล่ะ กระบวนการ Reforging เนี่ยครับ ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อกลยุทธ์ และแท็กติกของ Stormcast Eternal มันเป็นวิธีการที่ทำให้เหล่า Stormcast Eternal เนี่ย สามารถรักษากองกำลังและประสบการณ์ไว้ได้ แม้ว่าเขาจะตายไปแล้วก็ตาม Stormcast Eternal ถูกแบ่งออกเป็นกองทัพที่เรียกว่า Storm Host แต่ละ Storm Host ก็มีสัญสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์เฉพาะตัว มีแต่ Sigmar เท่านั้นที่รู้จำนวนที่แท้จริงของพวกเขา แต่ละ Storm Host จะถูกแบ่งออกเป็น Command Echelon Temple และ Chamber แต่ละ Chamber จะถูกแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆของ Conclave หรือ Echelon ในที่สุด แต่ละ Conclave จะประกอบไปด้วยหลายๆ Retinue น่าเป็นหน่วยของการรบนะครับ เหนือกว่า Storm Host คือ Inner Circle เป็นแชมเปี้ยนที่โดดเด่นที่สุดของ Sigmar บุคคลเหล่านี้คอยรับใช้ God King โดยตรง เป็นตัวแทนของพลังแห่งความแค้นที่ไม่ถูกจองจำอยู่บนสวรรค์ Inner Circle คือชนชั้นนำของ Stormcast Eternal มีอิทธิพลและพลังอย่างมากในการต่อสู้กับภัยคุกคามที่ไม่มีต่อ Mortal Realm การสร้าง Stormcast Eternal จะเริ่มจากการเลือกบุคคลหรือวิญญาณที่มีความสามารถ เฉพาะนักรบที่แข็งแกร่งและกล้าหาญที่สุดจากมนุษยชาติเท่านั้นที่จะถูกเลือก การเลือกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งทางร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความกล้าหาญ ความจงรักภักดี และความยืนหยัดต่อสู้กับผู้กดขี่ ผู้ถูกเลือกสามารถมาได้จากทุกชนชั้นในสังคม ตั้งแต่ขุนนางไปจนถึงทหารและชาวบ้านธรรมดา การเลือกนี้เกิดขึ้นอย่างลึกลับ ทันทีที่พวกเขาถูกพาออกจากสนามรบ ด้วยแสงสว่างที่จ้าจนแทบมองอะไรไม่เห็น และเสียงฟ้าร้องที่ดังกึกก้อง พวกเขาจะถูกขนส่งไปยังซิกมารอน ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ Reforging พวกเขาจำเป็นต้องทำการสร้างกำลังกายของพวกเขาใน Heldenhall ก่อน ที่นี่จะต้องใช้เวลา สามวัน สามคืน ในงานเลี้ยงกินดื่มให้เต็มที่ เมื่อเพิ่มกำลังกายพร้อมแล้ว กระบวนการ Reforging มันจะเริ่มขึ้น มันเป็นกระบวนการที่ทรมานและยากลำบากมาก ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงผู้ที่ผู้ที่ถูกเลือกให้กลายเป็นนักรบอมตะที่มีพลังเหนือมนุษย์ กระบวนการนี้จะมอบพลังและความสามารถที่จำเป็นเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามทุกอย่างใน Mortal Realm หลังจากที่ถูกนำไปยัง Chamber of the Broken World ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการ Reforging ที่นี่พวกเขาจะถูกทุบจนแหลกสลายด้วยสายฟ้า และถูกสร้างขึ้นใหม่ใน Forge Eternal กระบวนการนี้อาจใช้เวลาตั้งแต่ไม่กี่อึดใจไปจนถึงหลายศตวรรษ และไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดชีวิตจากมันมาได้ เหมือนตอนตีเหล็กอะครับ คุณต้องทำให้เหล็กเนี่ยมันแหลกสลายก่อนทุบให้บาง พับกลับมาทุบใหม่ พับกลับมาทุบใหม่ จนมันแน่นครับ พอได้เหล็กมีคุณภาพเนี่ยถึงเป็นขั้นต่อไป ต่อจากนั้นครับ พวกเขาจะต้องผ่าน Clan of Tempering ซึ่งร่างกายและวิญญาณของพวกเขาเนี่ยจะถูกผสมกับ Gift of God สุดท้ายเมื่อร่างกายที่ผสมกับ Gift of God สมบูรณ์แล้ว จะถูกนำไปที่ Anvil of the Apotheosis ที่นี่ครับ พวกเขาจะถูกสร้างรูปร่างใหม่โดย Six Smith และหากรอดมาได้ พวกเขาจะได้รับพรจาก World Hammer แล้วตื่นขึ้นมาโดยมีพลังของ Sigmar สำหรับใครที่อยากลองเล่นกองทัพ Stormcast Eternal นะครับ ตอนนี้กล่อง Spearhead ก็ออกมาแล้ว เป็นกล่องที่ออกมาเพื่อรองรับ Warhammer Edition ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ กล่องละ สี่พันเจ็ดร้อย ถ้าสนใจก็จับจองได้ตามร้าน Warhammer ใกล้บ้านท่านเลยครับสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน ในเรื่องของ Warhammer Age of Sigmar จะมีมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะมาสัก สองสาม วันครั้ง ดูกระแสก่อนว่าคนชอบหรือเปล่า ถ้าชอบเดี๋ยวเราทำมาให้ฟังกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Brother